สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับผู้ติดตาม ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานครับผม วันนี้นะครับ พบกับผมอีกแล้วครับมาลูกข้าวเหนียวเสียอีสานครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ทุ่งนามหาสารคามเพื่อเก่าครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดครับผมกลับบ้านมาดูแลงัวในคอกครับผมมาดูแลลูกๆที่รักนะครับ นะครับมาซอยพ่อซอยแม่เกี่ยวหญ้ามาแบกหญ้านะครับมาดูแลงัวในฟาร์มนะครับการเลี้ยงงัวนะครับก็เป็นอาชีพเสริมนะครับอาชีพหลักของผมก็คือรับราชการครับผมก็มีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์ครับที่จะกลับมาซอยพ่อแม่นะครับดูแลงัวงัวหลายครับพี่น้องครับเฮาบ่มาซอยเพิ่นนะครับเพิ่นก็สิเมื่อยนะครับผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ อายุหลายแล้วนะครับเนาะพ่อแม่ผมก็หกสิบกว่าปีแล้วครับนะมาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับมาเบิ่งลูกๆในคอกครับว่า สิบกว่าตัวนี่เป็นจังไดนะครับงามบ่นะครับผู้ใดที่อยากจะมานะครับมาเบิ่งมาแวะมาชมนะครับก็มาได้ที่บ้านตะโงนนะครับตำบลเวียงชัยอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับอยู่บ่ไกลบ่ไกลครับผมเกี่ยวเขาแล้วแล้วเขาแล้วน้ำครับมาเอางัวในคอกผมไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับสิบกว่าตัวครับ <laughs> เอาไปเลี้ยงได้ครับสิบกว่าตัวนะครับอยู่นี่ก็มีเปิดราคาแน่ครับใครมาเยี่ยมมายามนะแฟนคลับนะครับที่เพิ่นเขามาเล่นนะครับมายามนะครับเพิ่นก็ถ้าถือใจนะครับเพิ่นก็ เอาไปเลี้ยงนะครับเมื่อเช้าก็ขายไปตัวหนึงครับแบ่งไปทางโคราชครับ <laughs> มีแม่หัวโหลดของผมนะครับนะ นี่ครับเดี๋ยวไทยเบิ่งว่าง่วงผมเป็นยังไงเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันนะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับบริเวณฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นใหม่บางปีที่แล้วนะครับ พี่น้องที่ติดตามนะครับก็จะเห็นพัฒนาการที่ผมเริ่ม เฮ็ดฟาร์มลงทุนไปกับเมด แสนไปปลายนะครับเกือบสองแสนแล้วครับรวมค่าแห้งค่าหยังหลังปีใหม่นะครับผมว่าเสียเทปูนนะครับเทปูนนะครับเทคอนกรีตนะครับเพื่อที่จะ สะดวกนะครับในการที่จัดการขี้งัวนี่นะครับเพราะว่าตอนนี้พอเราก็บ่ค่อยมีเวลาเก็บปานใดครับผมเพิ่นก็ยากเขายากน้ำครับการเก็บขี้งัวก็บ่ค่อยได้เก็บปานใดนะครับก็กองอยู่นี่แหละครับ <laughs> อ่ะถ้ามีเวลาค่อยมาเก็บนะครับ พื้นที่นะครับก็มีทั้งหมดนะครับแปดล็อกนะครับ พี่น้องบางคนที่เพิ่นถามนะครับว่า แต่ล็อกกว้างปานใดยาวปานใดนะครับ ความกว้างนะครับความกว้างกับสี่เมตรนะครับความกว้างเนี่ยสี่เมตรนะครับเด้อ บัดนี้ความยาวนะครับ ความยาวเนี่ยผมเห็นหกเมตรนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งเหล็กเล่านะครับเหล็กเล่าเนี่ยเป็นเหล็กนะเป็นเหล็กทอประปานะครับช่วงที่ผมเห็นเนี่ยเหล็กราคาแพงครับพี่น้องครับ ช่วงปีที่แล้วนะครับเหล็กราคาแพงนะครับขนาดหนึ่งเซนหนึ่งส่วนสี่นะครับเนาะ อันนี้ขนาด หนึ่งจุดห้า ครับผม หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับเด้อคาดเหลืองนะครับตัวนี้ก็คาดเหลืองนะครับคาดเหลืองเอาไปเฮ็ดเป็นแบบอย่างก็ได้นะผมความยาวนะครับ เหล็กเส้นหนึ่งพอดีครับ หกเมตรนะครับความยาวของคอกนะครับความยาวแต่ละคอกนะครับเนาะ ด้านหน้าเนี่ยก็กว้างสี่เมตรนะครับก็ถือว่ากว้างนะครับใส่งัวได้นะครับแต่ใส่ดีก็ใส่ได้ สาม สี่ตัวไปแล้วครับ อันนี้ผมใส่คอกละสองตัวนะครับเป็นงัวสาว เดี๋ยวให้เบิ้งนะครับตัวแรกนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งไปน้ำกันนะครับเป็นลูก ซี วาย นะครับลูก ซี วาย เดี๋ยวให้เบิ้งทางขางนะครับลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับ สิบแปดเดือนนะครับแดงจึ้งครึ่งนะครับสี่เหลี่ยมพื้นผ่านะครับ นะครับ บ่ท่านมีซื้อนะครับบ่มีซื้อเหรียญนะครับ <laughs> ทายพี่น้องในเบิ้งครับว่ามั่วยี่ขอบผมเป็นแบบนี้แหละครับเมื่อเช้านี่ก็ใส่เสือกนะครับ <laughs> ซื้อเสือกเมื่อวานไปสนามมั่วครับก็เลยซื้อเสือกมานะครับมาผูกนะครับนะ ครับเสือกแบบนี้นะครับเด้อ คือผมอยากให้เพิ่นเนี่ยเป็นเสือกนะครับก็เลยซื้อมาให้เพิ่นเหยียบเหรียญนะครับ <laughs> ยาวประมาณสองเมตรเนี่ยนะครับเสือกตัวนี้นะครับเพราะให้เพิ่นได้เหยียบเหรียญเพราะได้เป็นเสือกนะครับ แม่แดงตัวนี้แม่เทานะครับเป็นว่า แม่โบสของผมนี่แหละครับ แม่เทาโบสนะครับผสมแล้วนะครับผสมแยกเพศหลอดละโอ้เกือบหาพันนะครับพี่น้องครับ ล็อกกี้เอลเมอร์บ่ล็อกกี้เอลเมอร์นะครับเด้อนี่ รอลุ้นครับผมผสมไปได้สัปดาห์กว่าแล้วรอเบิ่งว่าสะพานรอบจะติดบ่กระลุ่นไปน้ำกันนะครับเพราะว่าน้ำเสื้อแพงนะครับก็อยากให้ผ่านรอบเดียวแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้เป็นวัว เอฟ สอง นะครับกระดูกดีจ้ะครับพี่น้องครับเง่าครับตัวนี้ กำลังให้แบกหญ้าให้กินนะครับพี่น้อง <laughs> หญ้าก็เป็นหญ้าแก้มๆนะครับ ทั้งแพงโกลาทั้งหญ้าธรรมชาติเนี่ยนะครับช่วงนี้มันเกิด ร่วมกันนะครับ ตัวนี้เป็นวัวเดือดลอยนะครับที่ผม ซื้อมานะครับตัวนี้เป็นวัวแม่ลูกเดือดลอยนะครับลูกกะผมแม่นหาเดือนแล้วบ่ครับ ลูกหาเดือนแล้วผมว่านี่นะครับลูกเป็น สาม เอ็กซ์ เอช เค เก้าหกศูนย์ นะครับแม่เป็นสายลุงเช่านะครับแม่กระท้องนะครับ ท้องแล้วเป็นลอนโคห้าสามเก้านะครับท้องแยกเพศนะครับตัวนี้อันนี้ผมได้มาจากของดีเจกุ้งนางครับ ซื้อมาจากชัยภูมิซื้อแม่ลูก คือความฝันนะครับ ความฝันของคนเลี้ยงวัวก็คืออยากมีเรือนลอยนะครับในการที่จะเอามาติดคอกนะครับเอาไว้โชว์ไว้ยังนะครับเพราะเป็นความสุขทางใจนะครับเนาะกินหญ้าเก่งครับตัวนี้ อีแม่ลอยๆนะครับแดงดีครับผมแดงจึงคืงนะครับลูกก็งามอยู่นะครับ เราเบิ่งพัฒนาการลูกนะครับ นะครับ ลูกเนี่ยก็ล่อตีเบอร์นะครับเด้อ ล่อตีเบอร์เป็นแบรนด์ฟาร์มของผมนี่แหละครับตัวนี้ ตั้งซื้อให้นะครับพี่น้องครับ <laughs> จะซื้อไว้จากไหนเมื่อผมบ่ค่อยมีซื้อนะครับ <laughs> อ่ะ นะครับมาเบิ่งตัวต่อไปนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นวัวสาวนะครับตัวนี้วัวสาวนะครับจุด F แล้วนะครับวัวสาว เอฟ หนึ่ง นะครับ กินหญ้าเก่งนะครับ ลักษณะนะครับเวลาที่ผมสีม่วงนะครับผมสมัครนะครับสีแดงก้อนละนะครับสีแดงแล้วก็แดงโบ๊ทนะครับ นะครับขอบหูโบ๊ทเนี่ยครับ จุด เอฟ หนึ่งแล้วนะครับเด้อ เกือบร้อยสี่สิบแล้วผมว่านะครับสูงเกือบร้อยสี่สิบแล้วตัวนี้นะครับ วัวสาวนะครับได้ให้เบิ่งใกล้ นะครับใส่คุ้มนะครับ <laughs> ตื่นผมอยู่ครับ นะครับหญ้าแพงโกลาผมไม่กินนะครับหญ้าแกมแพงโกลาเนี่ยนะครับหญ้าธรรมชาติเนี่ย ตัวนี้เป็นสัตว์นะครับรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ใครอยากได้นะครับพี่น้องสามารถแบ่งปันเนี่ยผมจะเปิดอยู่ที่เจ็ดหมื่นห้านะครับตัวนี้ <laughs> นะครับรอผสมกันครับ ตัวนี้ก็เป็นลูก เอ็กซเรย์แปดสองห้านะครับเลือดร้อยนะครับน้องแปงแซงนะครับ กินหญ้าเก่งครับตัวนี้ <laughs> โอ้อะ ใส่เสือกให้เหยียบแล้วครับตัวนี้ ตัวนี้ก็น้องดาวกระจายนะครับลูกเอ็กซเรย์แปดสองห้าเหมือนกันนะครับเลือดร้อยตัวแรกจะซื้อมาไว้ที่คอกนะครับ นะครับดาวกระจายนะครับ แปลกตาดี <laughs> นะครับ อยู่กับผมดูนะครับตัวนี้ดาวประจำคอกเป็นดาวกระจายประจำคอกนะครับอยู่น้ำกันนั่นโดน นะ อ่านะครับกินหญ้าเก่งนะครับว่านี่กินหญ้าเก่งทุกตัวนะครับ ป้ายฟาร์มนะครับลูกข้าวเหนียวฟาร์มนะครับเบอร์โทรผมเนี่ยนะครับศูนย์ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สี่ หก ศูนย์ครับพี่น้องครับศูนย์ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สี่ หก ศูนย์นะครับมาเด่นมายามกะมาเบิงได้ครับผมมาเบิงงัวมาเบิงฟ้ามาเบิงคอแล้วมาเบิงแป้งหญ้าผมก็มีเขาแป้งหญ้าด้านหลังเป็นแป้งหญ้าแพงโกลาครับ มาเบิงตัวที่นี่ครับ ตัวนี้มังเศร้านะครับพี่น้องทางโคราชนะครับเพิ่นมายามนะครับเพิ่นมาเบิงนะครับเพิ่นว่า มีงัวขายบ่นะครับเพิ่นก็เลยมาเบิงนะครับเพิ่นได้ตัวนี้ไปนะครับล่อใหญ่บ้านนะครับล่อทรงอีกมือสองมือนี่นะครับ ท้องสองเดือนนะครับสองสามเดือนนะครับท้องวีโก้นะครับของฟาร์มเสียตู่โชคในลิมิตฟาร์มนะครับตัวนี้ครับ กระดูกใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ท้องวีโก้นะครับ เพิ่นขายเขาได้เพิ่นเลยมาเอางัวไปเลี้ยงครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ ประมาณสามเดือนว่าครับตัวนี้ ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับ เชื่องเชื่องนะครับหัวรุนธรรมชาตินะครับตัวนี้ หัวรุนธรรมชาตินะครับ ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบกว่านะครับ สูงร้อยสี่สิบกว่าแล้วครับตัวนี้ ครับบรุษร้อยสี่สิบห้าแล้วครับตัวนี้ ท้องแล้วนะครับ พี่น้องคนไหนอยาก ได้นะครับขายเขานะครับขายเขาได้ร้ายนะครับนะพี่น้องบางคนอาจจะขายเขาได้นะครับเนาะเขาพ้นงามนะครับ ใครอยากได้นะครับตัวนี้แปดหมื่นเก้าได้ครับพี่น้องครับ ตัวนี้แปดหมื่นเก้านะครับอุลตราซาวด์แล้วรับประกันทองครับทองเคฟสามหนึ่งนะครับใครอยากได้ก็มาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับรถได้ร้ายครับผม ตัวนี้ก็เป็นว่าแม่ลูกนะครับตัวนี้ผมเพิ่งแยกลูกลูกเพิ่นอยู่ของสุดท้ายเพิ่นครับลูกเพิ่นเป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับตัวแม่เพิ่นนี่เพิ่นทอง เค เอฟ หกแปดนะครับทองประมาณ หกเจ็ดเดือนแล้วบ่นะครับเนาะทองใหญ่ผม ทองหกเจ็ดเดือนแล้วนะครับตัวนี้ แม่ตัวนี้นะครับ สูงประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับ กินหญ้านี่อืมเดี๋ยวจะตีคอนะครับมาใส่หัวเจ้าผมนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ แม่ประจำคอนะครับนี่ครับผลงานของ เค เอฟ หกแปด นะครับแม่เพิ่นน้อยๆนะครับแต่ว่าลูกเดี๋ยวแดงจริงคืนนะครับนอกตั้งเจ้าก่อ นะครับ ผลงานของ เค หกแปด ด้วยครับพี่น้องครับ แข้งขาดีนะครับผมว่า แม่นี่ เบิ้งครับเบิ้งหน้าตาแม่ครับแต่ว่าลูกออกมาครับ สุดยอดครับลูกเกินแม่หลายนะครับนี่ครับพี่น้องครับ ผมเลยอยากแนะนำว่าถ้าเฮาเลือกพ่อพันธุ์ที่ดีนะครับมาไว้ผสมกับแม่พันธุ์แม่บอกในฟาร์มนะครับลูกออกมาเป็นเสียครับนี่คือผลงานของ เค หกแปด นะครับเด้อนะครับเฮ็ดเขาแล้วนะครับ เค หกแปด นะครับ บดบดนะครับ <laughs> เบิ่งแม่เพิ่นครับ สูงประมาณเจ็ดร้อยสี่สิบแล้วครับแต่ลูกออกมาเนี่ย บ่ธรรมดานะครับ เค หกแปด นะครับบดบดนะครับอันนี้เป็นลูกของแม่เขาเย่าบางหันแล้วครับ <laughs> เพิ่ง นะครับเพิ่งตีเบอร์นะครับ <laughs> ตื่นผมนะครับแต่ว่าบ่ตื่นพ่อแม่ผมนะครับแต่ว่าตื่นผมนะครับ ผมมาขอบหูนะครับบนลึกดีตัวนี้ <laughs> โอ้ ผมจด เอฟ หนึ่งนะครับเป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับเดี๋ยวให้เบิ่งทางขาง ในเบิ่งทางขางน้ำกันนะครับ มันตื่นผมครับ <laughs> นะครับลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก ครับตัวนี้ โบนลึกดีอยู่ครับ จด เอฟ หนึ่ง แล้วนะครับ เอ็น เอส หนึ่งสี่ นะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนนะครับที่อยากจะ ได้มั่วไปเลี้ยงนะครับกับแวะมาเบิ่งได้ครับผมตัวนี้แม่ลูกนะครับผมจะเปิดนะครับแม่ตัวแม่ที่ แม่มีเขาวังหันนะครับแล้วก็ลูกตัวนี้นะครับเนาะแม่ท้องหกเดือนลูกแปดเดือนนะครับผมเปิดไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งเอากับพี่น้องครับตัวนี้ลูกนะครับซื้อสองในสามเพราะว่าตัวนี้ลูกซีว่าศูนย์เก้าหกนะครับ ยืนขาตรงดีนะครับแข้งขาใหญ่ดีอยู่นะครับ มาเบิ่งเอานะครับอยากให้มาเบิ่งตัวจริงนะครับการซื้อวัวเงินแสนเงินหมื่นนะครับเงินแต่ละบาทก็จะหามาได้นะครับก็ให้เบิ่งตัวจริงนะครับมาจับมาบายก่อนนะครับว่ามากบ่นะครับว่ามันเชื่องมันจับเขามือดีบ่คือผมอยากให้พี่น้องนะครับที่ เลี้ยงงัวนะครับหรือว่าเสียงัวนะครับก็อยากให้ไปเบิ่งนะครับไปจับไปบายนะครับบ่ว่าจะซื้องัวในสนามนะครับหรือว่าจะซื้องัวอยู่หม่องใดก็สร้างนะครับซื้ออยู่ฟาร์มน้อยฟาร์มใหญ่ก็สร้างนะครับ แนะนำว่าให้เบิ่งตัวจริงนะครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับที่ ผมมาไทยทำให้เบิ่งนะครับที่ผมพาพี่น้องมาเบิ่งว่า งัวอยู่ฟาร์มผมมีประมาณนี้แหละครับเพิ่งเฮ็ดใหม่นะครับบางปีไก่นะครับพี่น้องอาจจะเห็นนะครับที่ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวสื่อสารนะครับผมก็สิได้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับว่าฟาร์มผมเป็นจังซี่แหละครับ มีงัวมีหยังนะครับถึงจะมีสิบกว่าโตนะครับทั้งเลือดลอยทั้งลูกผสมนะครับผมกับแบ่งพี่น้องไปเรื่อยนะครับเวลาเพิ่นมาเบิ่งมายามนะครับหรือว่าเพิ่นมาเยี่ยมชมนะครับเพิ่นถึกใจนะครับมันก็มา เขาแบ่งไปเลี้ยงนะครับก็แบ่งไปเรื่อยนะครับผมแบ่งไปเรื่อยนะครับก็มีมาเรื่อยๆนะครับพี่น้องท่านใดนะครับที่อยู่บ่ไกลบ่ไกลนะครับพิกัดก็อยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับเดี๋ยวใส่ไปเบิ่งบรรยากาศนะครับแปลงหญ้านะครับว่ามีแปลงหญ้าหลายปานใดเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับ หญ้าผมมีทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็ว่าแม่น ห้าหกไร่แหละครับเป็นหญ้าแพงโกลานะครับ นี่ครับด้านข้างนี่ครับ <laughs> เพื่อว่าให้เป็นการสูญเสียพื้นที่นะครับก็ปลูกหญ้าเนเปียไว้นะครับก็พ่อให้งัวได้กินนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นหญ้าแพงโกรานะครับแพงโกราพี่น้อง ที่ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวนะครับพี่น้องก็เห็นว่าผมถ่ายทำวิธีการปลูก ที่การยังให้พี่น้องในเบิ้งนะครับเป็นหญ้าแพงโกลานะครับตัวนี้ก็ไร่ประมาณไร่ครึ่งครับ ฝั่งนี้นะครับก็เพิ่งปลูกนะครับวาง ฝนมาวังหันแล้วครับวางหน้าฝนวังหันแล้วครับก็ปลูกก็ถือว่าเกิดดีครับ เกิดผมผมว่า เกิด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ตัดตอแรกนะครับเด้ออันนี้ตัดตอแรกนะครับ หลังจากที่ตัดไปแล้วนะครับหญ้ากระเขียวชอุ่มอย่างไรแหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับหว่านสูบน้ำเข้าไปนะครับเพื่อที่จะได้กินนะครับ ผลละหลังปีใหม่พอดีนะครับ เพราะนั้นก็เป็นทุ่งนานะครับที่เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ก็คิดว่าหลังจากนี้ไปนะครับหลังจากที่ผมอัดฟางอัดยังแล้วนะครับก็สิปล่อยงัวไปยางนะครับยางในแปลงเพราะว่าเป็นพื้นที่นั่งผมนะครับประมาณ สามสิบกว่าไร่นะครับก็คิดว่าพื้นที่ก็เพียงพออยู่ในการที่จะเลี้ยงงัวอยู่คอกนะครับ นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมต่อระบบน้ำนะครับได้ให้เบิ่งระบบน้ำก่อนนะครับ ผมก็นะครับ ซื้อนะครับอ่างยางรถนี่นะครับก็ต่อน้ำมานะครับ ต่อน้ำมาว่างนะครับทุกขอกทุกขอกนะครับให้งัวได้กินนะครับผมเห็นระบบนี้นะครับเด้ออ่างนี่ผมซื้อประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ นะครับอ่างยางรถเนี่ยครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ทุกเช้าก็มาเปิดน้ำใส่สิแหละครับ ครับ พ่อให้งัวได้กินนะครับ ก็ถือว่าสะดวกขึ้นก็เก่าอยู่ครับพี่น้องที่ตามผมตั้งแต่แรกๆนะครับพี่น้องก็จะเห็นว่าของว่าผมอยู่ในบ้านนะครับเป็นของใหม่นะครับการจัดการมันก็บ่ค่อยสะดวกปานใดนะครับ วันนี้ย้ายคอกงัวมาไว้อยู่ทุ่งนาแล้วนะครับการจัดการก็สะดวกขึ้นนะครับ มีแปลงหญ้านะครับ มีฟาร์มนะครับที่ดีกว่าเก่านะครับ เป็นระบบกว่าเก่านะครับและสิ่งหนึ่งนะครับที่ ผมเนี่ยมาติดตั้งเพิ่มนะครับก็คือ นี่ครับพี่น้องครับ กล่องวงจรปิดครับพี่น้อง กล่องวงจรปิดตัวนี้ผม เสียค่าใช้จ่ายไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่จำไม่ผิดนะครับสามารถอัดวิดีโอได้ สอง เค นะครับคมชัดใสแจ๋วนะครับเบิ่งยามเว้นเบิ่งยามคืนนะครับอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่เมืองไทยอยู่เมืองนอกครับ เบิ่งได้ครับพี่น้องครับการแนะนำให้ติดนะครับเด้อนะครับอันนี้ใส่สัญญาณอินเทอร์เน็ตครับต้องมีสัญญาณ Wi-Fi สัญญาณอินเทอร์เน็ตครับ เบิ่งอยู่ไสก็ได้ครับอยู่เมืองนอกก็เบิ่งได้นะครับขอแค่ติดตั้งกล้องวงจรปิดตัวนี้ครับ ติดไว้นะครับพอได้เบิ่งได้แย่งนะครับก็ถือว่าเป็น นิรภัยนะครับการป้องกันนิรภัย ให้งัวให้ฟาร์มนะครับของเฮาเองนะครับเพราะว่าเฮาต้องติดตั้งไว้นะครับบางทีผมอยู่สารคามนะครับผมก็นี่ครับเบิ่งกล้องวงจรปิดนี่แหละ <laughs> พอได้เห็นงัวเจ้าของนะครับมันหลับมันนอนไปมันนอนได้บ่ยามคืนยุงกัดบ่นะครับ อยู่นี่นะครับอยู่ขอกของผมผมเสียบ่ได้กางมุ้งนะครับเป็นปีแรกเนาะก็เลยบ่ได้กางมุ้งปานใด ส่วนมากนะครับตอนแรกนะครับพอเพิ่นก็สิ สุมไฟนะครับสุมฟืนสุมไฟนี่แหละครับพอสิไล่ยุงไล่หยังแน่นะครับก็ถือว่าซอยได้เบื้องต้นนะครับแต่ว่าก็บ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดไฟเนี่ยก็ซอยได้แน่นะครับก็ยุงก็มาคือเก่าแหละครับเพราะว่ามันอยู่ในทุ่งนานะครับมันก็คิดว่า ซึ่งก็บ่ได้เก็บขี้นำแหละครับบางเที่ยมันก็ ให้ยุงมา อยู่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมต้องแก้ไขต่อไปนะครับ นี่นะครับคือ ชีวิตของคนเลี้ยงวัวครับวันหยุดวันหยังนะครับเขากลับมาบ้านมาหยังนะครับก็เลยมาถ่ายทำถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เห็นวัวแล้วก็ หายเมื่อยหายหยังครับพี่น้องครับเหตุงานไม่เมื่อยนะครับกลับมานี่นะครับมาเบิ่งวัวเจ้าของนะครับ วัวมันกินอิ่มบอลครับผมก็มาฉีดนะครับยาบำรุงนะครับยาฆ่าพยาธินะครับแล้วก็วิตามินนะครับ เอ ดี สาม อี นะครับ วัวอยู่นี่นะครับผมก็ฉีดวัคซีน ปากเท้าเปื่อยแล้วนะครับเด้อฉีดป้องกันไว้ครับหน้าหนาวพี่น้องท่านใดที่มีงัวนะครับมีควายนะครับแนะนำนะครับ ฉีดวัคซีนครับให้หมอ ประจำบ้านนะครับประจำตำบลนะครับ หมองัวหมอควายเขาเนี่ยแหละครับมาฉีดยาป้องกันไว้ฉีดวัคซีนป้องกันไว้ครับพี่น้องครับเห็นว่าเป็นแล้วนะครับอาจส่งผลอันตรายถึงชีวิตของสัตว์เลี้ยงเขาได้ครับป้องกันไว้ดีกว่า ให้มันเป็นครับพี่น้องครับเป็นแล้วรักษายากครับป้องกันไว้นะครับเนาะนี่คือสิ่งที่เรา ต้องตระหนักนะครับพี่น้องครับของคนเลี้ยงวัว เอาครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับบ่มีอย่างไรครับพี่น้องครับแค่มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่าลูกๆได้ฟังของผมมีจักโตนะครับของว่าผมเป็นอย่างไรนะครับเบิ่งคร่าวๆแต่ที่สำคัญผมอยากให้พี่น้องได้มาเบิ่งมาเล่นมายามนำกันครับมาเบิ่งเบิ่งผ่านมาทางพยัคฆ์ครับมาเยี่ยมมายามลูกข้าวเหนียวฟาร์มครับ <laughs> โทรมาถามผมก็ได้ครับผมเบอร์โทรผมก็ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สี่ หก ศูนย์ครับศูนย์ หก สาม หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สี่ หก ศูนย์ครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับพี่น้องที่อยากจะมาเยี่ยม ถ้าเป็นไปได้ครับพี่น้องที่อยากจะมาเยี่ยมยามถามข่าวหรือมาเล่นนะครับมาเบิ่งงัวครับผมก็แนะนำว่าให้มาวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเพราะว่าผมจะได้กลับบ้านนะครับมาคุยกับผมครับว่ามักตัวใดครับ มักตัวใดมาต่อรองหนาคอแล้วครับผม <laughs> ไม่ยากครับผมสำหรับผมนะครับนะแบ่งกันไปเลี้ยงได้ทุกตัวครับแบ่งกันไปเลี้ยงได้ทุกตัวนะครับไปที่มีพื้นที่เลี้ยงงัวแล้วนะครับก็ มาเอางัวไปเลี้ยงมาไปกินเฟี้ยงใหม่ครับ <laughs> เอาครับพี่น้องครับ สำหรับผมเองนะครับก็ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามช่องลูกข้าวเหนียวเสียสายดีเสมอมานะครับผมเองนะครับเบาลูกข้าวเหนียวครับกับเบาที่นะครับที่เฮ็ดช่องเฮ็ดคลิปนำกันให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับก็ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามพวกผมโดยดีเสมอมานะครับตอนนี้ก็สามแสนกว่า ผู้ติดตามแล้วนะครับใน YouTube แล้วก็ได้เพจก็เกือบจะสองแสนคนแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะมีรางวัลดีๆมาแจกพี่น้องอยู่นะครับเพื่อที่จะเป็นการตอบแทนนะครับเป็นการ อ่าเป็นว่าตอบแทนน้ำใจนะครับที่ติดตามโดยดีเสมอมานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอกล่าวลาและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ